สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับ วันนี้พบกันวันที่ 6 ธันวานะครับผม 2564 นะครับ วันนี้มี mix เข้ามา 2 ตัวนะครับผมมียามาฮ่าแล้วก็ Soundcraft นะครับผม วันนี้มี rack นะครับมี rack เข้ามาตัวหนึ่งนะครับเป็น rack ใส่ mix นะครับผมวันนี้มี rack ใส่ mix เข้ามานะครับ เห็นพี่ๆเพื่อนๆถามหลายท่านนะครับผมหา rack นะครับ ตัวแรกวันนี้จะเป็นยามาฮ่านะครับผมเป็นยามาฮ่าก่อนรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็เวลาอัปเดตคลิปใหม่นะครับผมจะได้มี ข้อความเด้งแจ้งเตือนนะครับผม ร้านเครื่องเสียงสุทินซาวอยู่บ้านไผ่นะครับผมบ้านไผ่อำเภอจอมพระนะครับผม จังหวัดสุรินทร์นะครับตำบลหนองสนิทนะครับผม เข้าซุ้มประตูวัดมานะครับผมซุ้มประตูวัด ป่านะครับผมวัดป่าพุทธนิมิตนะครับเข้ามา100 เมตรอยู่ขวามือนะครับผม จากถนนใหญ่นะครับผมจากถนนใหญ่เลี้ยวเข้ามานะครับอยู่100 เมตรขวามือนะครับผม ซอย วัดป่าพุทธนิมิตนะครับ วันนี้มี Yamaha นะครับผม MG 166 CX USB นะครับผม MG 166 CX USB นะครับ ตัวนี้ก็ สภาพใช้งานได้นะครับผมสภาพใช้งานได้มีตำหนินิดนึงนะครับผม ด้านหูด้านซ้ายจะมีรอยเชื่อมนิดนึงนะครับรอยเชื่อมพลาสติกนะครับผม รอยกระแทกคนส่งนะครับผมคนส่งกระแทกบินนะครับหักนิดนึงนะครับผม ก็เลยเชื่อมไว้ให้นะครับเชื่อมรอยมีรอยนิดนึงนะครับผมรอยเชื่อมไว้ให้นะครับ แล้วก็ ใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะครับอาจจะมีรอยเชื่อมนิดหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 10 ช่องไมค์นะครับผม10 ช่อง XLR นะครับ8 ช่องโมโน4สเตอร์นะครับผม มีสเตอร์รวม โมโนรวมสเตอร์จะมีอยู่ 16 ช่องนะครับ เป็น mix มีเอฟเฟกในตัวนะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับมี interface ในตัวนะครับผม สามารถไลฟ์สดผ่าน mix ได้นะครับผม บันทึกเสียงได้นะครับไลฟ์สดได้บันทึกเสียงได้นะครับ หรือว่าเปิดเพลงผ่าน USB ได้นะครับผมผ่านเข้าคอมนะครับผม เสียบผ่านคอมนะครับเปิดเพลงผ่านคอมได้นะครับผม เป็นรุ่น USB นะครับเป็นรุ่น USB นะครับ จาก1ถึง6จะมีคอมเพรสเซอร์นะครับผม จาก1ถึง6จะมีคอมเพรสเซอร์มี2 aux นะครับผมมี2 aux นะครับ เผื่อพวกเอฟเฟกต์นอกนะครับผมแล้วก็ใช้มอนิเตอร์ได้นะครับ มี2กรุ๊ปนะครับผม2กรุ๊ปจะเป็นสเตอร์นะครับผม2กรุ๊ปสเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผมตัวเดียวจบนะครับไม่ต้องหาเอฟเฟกต์นอกนะครับผม ตัวนี้ราคา 9,000 บาทนะครับผม 9,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมา test เสียงให้นะครับผมหม้อแปลงนะครับผมหม้อแปลง ไม่ใช่หม้อแปลงเดิมนะครับผมไม่ใช่หม้อแปลงเดิมนะครับ ไม่ใช่หม้อแปลงติดตัว mix มานะครับผมเป็นหม้อแปลงใหม่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีจีไม่มี hum นะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม ด้านใต้นะครับผม <laughs> ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเปื้อนฝุ่นนะครับผมเปื้อนฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเช็ดให้นะครับผมเดี๋ยวเช็ดให้นะครับ พลาสติกไม่แตกนะครับผมไม่แตกมีรอยนิดนึงนะครับผมรอยบิ่นนิดนึงนะครับเชื่อมไว้ให้แล้วนะครับผมเชื่อมไว้ให้แล้วนะครับ เชื่อมไว้ให้แล้วนะครับผมรอยร้าวนะครับ เกิดจากการขนส่งนะครับผมเกิดจากการขนส่งนะครับ ราคา 9,000 บาทนะครับผม 9,000 บาทรวมส่งนะครับผมสินค้าทุกชิ้นทุกรายการรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกเว้นเก็บปลายทางนะครับผมเก็บปลายทาง 9,200 นะครับผม เงินสด 9,000 นะครับผมเก็บปลายทาง 9,200 นะครับ ลูกค้าใหม่มัดจำ200 บาทนะครับผม 9,200 มัดจำ200 บาทนะครับ ไปเก็บอีกปลายทางอีก 9,000 นะครับผม ส่วนลูกค้าประจำก็สั่งเก็บปลายทางก็ส่งได้เลยนะครับไม่ต้องมัดจำนะครับผม ขอมัดจำ ลูกค้าใหม่นะครับผมลูกค้าใหม่ขอมัดจำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเทสเสียงให้นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นซาวคาราโอเกะเหมือนเดิมนะครับ ลองเป็นซาวคาราโอเกะนะครับผมตัวนี้เผื่อไว้ใช้คาราโอเกะนะครับ แยก6ลาย8ลายได้สบายนะครับผม2ลาย6ลาย2ลาย4ลาย6ลาย8ลายนะครับเล่นได้นะครับผม ต่อไปเป็นสเตอร์นะครับผมสเตอร์13 14นะครับสเตอร์13 14ต่อไปสเตอร์สุดท้ายนะครับผม15 16นะครับ15 16นะครับผม เดี๋ยวจะ test เอฟเฟกต์ให้นะครับผม เอฟเฟกต์มี16โปรแกรมนะครับผมเป็นของแท้นะครับผมเป็นยามาฮ่าแท้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมราคา 9,000 บาทนะครับผมเก็บปลายทาง 9,200 นะครับ สำหรับตัว mix ของ Yamaha นะครับผม MG 166 CX USB นะครับ รุ่นนี้จะมี USB นะครับผม ตัวนี้ ผลิต อินโดนีเซียนะครับผมผลิตอินโดนะครับ ผลิต Made in Indonesia นะครับผม เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับ มีพอร์ต USB นะครับผมมีพอร์ต USB นะครับ รุ่นนี้เชื่อมต่อ USB ได้นะครับผม ตัวที่ 2 เป็น Soundcraft นะครับผม Soundcraft MFX 12/2 นะครับผม MFX 12/2 นะครับตัวนี้จะมีอยู่ 12 ช่องโมโนนะครับผม ตัวนี้จะเยอะช่องจะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ 12 ช่อง XLR นะครับผมแล้วก็มีอีก2สเตอร์นะครับ มีเอฟเฟกในตัวนะครับผมมีเอฟเฟกในตัวนะครับ ตัวนี้มี2 aux นะครับผมมี2 aux มี1เอฟเฟกนะครับ2 aux 2กรุ๊ปนะครับผม มีเอฟเฟกในตัวนะครับมีเอฟเฟกในตัวนะครับผม ราคาตัวนี้ 5,000 บาทนะครับผม 5,000 บาทนะครับ ตัว Soundcraft นะครับผม12นะครับ 12/2 นะครับผม เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับ ตัว Soundcraft นะครับผม เดี๋ยวจะเริ่ม test ตัว Soundcraft ให้นะครับผมเริ่มจากช่องที่1นะครับ อย่าลืมกดปุ่มนะครับ รุ่นนี้กดปุ่มออกนะครับผม ไม่ใช่กดปุ่มเข้านะครับ ให้กดปุ่มออกนะครับผม มี 12 โมโนนะครับผม ต่อไปเป็นสเตอร์นะครับ สเตอร์ 1นะครับผม ต่อไปเป็นสเตอร์ 2นะครับผม ต่อไปเป็นสเตอร์ 2นะครับ ราคาตัวนี้ 5,000 บาทนะครับผม 5,000 บาท เก็บปลายทาง 5,200 นะครับผม เป็นราคารวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัว Soundcraft 12 นะครับผม 12 channel นะครับ แล้วก็ 2 สเตอร์นะครับผม ด้านบนนะครับ เผื่อพี่เพื่อนหานะครับผมหา mix มีวันนี้มีเข้ามา 2 ตัวนะครับผม มีเข้ามา 2 ตัวนะครับ ชิ้นสุดท้ายวันนี้จะเป็น rack นะครับผม เป็น rack NTS นะครับ เป็น rack NTS นะครับผม เป็น rack ใส่ mix นะครับ เป็น rack ใส่ mix นะครับผม อาจจะมีฝุ่นนะครับผม อาจจะไม่ได้เช็ดนะครับผม เป็น rack ใส่ mix ของ NTS นะครับ เดี๋ยวจะเปิดฝาให้ดูด้านในนะครับผม ราคาตัวนี้ 1,800 นะครับผม 1,800 บาทนะครับผม รวมส่งนะครับ ด้านในนะครับผม พลาสติกไม่มีแตกนะครับ พลาสติกยังไม่แตกนะครับ ยังไม่แตกนะครับผม ด้านใต้นะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับผม ปรับระดับได้นะครับ ราคา 1,800 นะครับผม ราคา 1,800 บาทรวมส่งนะครับผม ตัวนี้ชิ้นใหญ่นะครับผม ค่าส่งแพงนะครับ 1,800 รวมส่งนะครับผม เก็บปลายทางบวก 200 บาทนะครับผม 1,800 รวมส่งเงินสดนะครับผม เก็บปลายทาง 2,000 บาทนะครับผม ลูกค้าใหม่มัดจำ200 นะครับผม ยอด 2,000 มัดจำ200 บาทนะครับผม ลูกค้าเก่าลูกค้าประจำไม่ต้องมัดจำนะครับผม ส่งได้เลยนะครับผม ลูกค้าเงินสดก็ 1,800 นะครับผม 1,800 ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สำหรับวันนี้มาประจำคลิปวันที่ 6 นะครับผม ธันวา 2564 นะครับ เบอร์โทร 0925094921 นะครับผม เบอร์โทรทางร้านนะครับผม หรือว่าจะแวะมาที่ร้านนะครับผม มารับเองที่ร้านก็บ้านไผ่นะครับผม บ้านไผ่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เข้ามา เข้าจากปากซอยนะครับซอย วัดพุทธนิมิตนะครับผมวัดพุทธนิมิตนะครับผมก็มาอยู่ขวามือนะครับ100 เมตรอยู่ขวามือนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ